สวัสดีจ้า พ่อพ่อแม่แม่ FC ด้วยจ้ะ มาให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ฟังเบิ่งหน่อยจ้ะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อสำหรับอาหารเนี่ยจ้ะ มา พี่เกอร์ไปตกคลองมาอีกแล้วเหรอ ฮะ ฮะ โดนกัดขาบวมมาอีกแล้ว มันบอกว่าบ่ให้ออกข้างนอก เอ๊ะ หายไปได้จังใดเนาะ โอ้ย คือเละเทะเหรอ หายไปได้มาอีกเนาะ เอากินเข้าไป พี่น้องเอ้ย คือฮ้อน ฮ้อนแฮงค่ะเนาะ หิวหลายค่ะ กินไปลูก ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยจ้ะเด้อ มาถึงแล้วนะแม่แม่พ่อพ่อเด้อพ่อ ของมาถึงแล้วเด้อจ้ะ นอน มาอีกสองถุงจ้า ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ FC ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เป็นห่วงเด็กน้อยจ้ะ อาหารมาถึงอีกแล้วนะคะ เดือนนี้ก็สี่ถุงละ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยจ้ะ นี่ก็เอามาให้เด็กน้อยกินแล้วจ้ะ ของอันเก่ายังไม่หมดเลยจ้า วันนี้แม่ก็ท่านก็ส่งมาให้อีกสองถุง ก็ขอบคุณจากใจจริงนะจ๊ะพ่อพ่อแม่แม่ ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณ ให้ท่านอยู่ดีมีแฮงนะจ๊ะ ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะเด้อ ขอให้แม่ใจบุญ แม่ที่ใจบุญ พ่อที่ใจบุญ ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน อย่าเจ็บอย่าไข้ ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บเลยจ้ะเด้อ ก็ให้ร่ำร่ำรวยรวย รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยแล้วขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะพ่อพ่อแม่แม่ได้อ ขอบพระคุณหลายๆนะจ๊ะที่ใจบุญ ออกไปข้างนอกมาเนี่ยบ่เข็ดเห็นบ่พี่น้อง น่ะ เห็นบ่นอนแอแลดอยู่เห็นบ่น่ะ น่ะ เนี่ย เบิ่งดูเนี่ยไทเกอร์ถืกกัดอีกแล้วเนี่ย สภาพบ่เหลือ เห็นบ่ มอมเละ ตุ้มเป๊ะ เมื่อวานก็จับอาบน้ำไปเที่ยนึงแล้ว แม่บอกว่าบ่ให้ออกไปแม่นบ่เกอ ฮะ ถืกกัดมาจนเซาแหบๆ เห็นบ่ งึดหลาย เบิ่งดูล่ะ วัดสภาพ <laughs> โอ้โห ข้อยมาเหลือใจให้เจ้าหลายแท้เกอ บ่เข็ดบ่หลาบบ่ลูก หึ เข้ามาแล่นใส่ข้าว ฟ้าวกินฟ้าวมานอนเบิ่งพี่น้อง ป๊าด แสดงว่าแม่ออกไปหาหมอ พ่อเข้ามาใหม่เด้อเนี่ย เอ้ย งึดหลาย ตาลิโตนให้เบิ่งดูล่ะพี่น้อง ทั้งถืกกัดทั้งบ่ได้นอน สภาพแม่มึงบ่ พุ่นน่ะ พุ่นละท่านั่งเพิ่น โอ้ย ขุนศึกเอ้ย หมอนี่บ่ออกไปไส พุ่นน่ะ หน้าเบิ่งดูหน้า นอนพุ้นละ พุ้นน่ะ สีปากงางพุ้นน่ะ เออ สุดยอดพุ้นน่ะ อะไร สินอนก็บ่นอนเนี่ย <laughs> เบิดสภาพ <laughs> มอมแมมได้อาบน้ำให้อีกแล้ว พี่น้องเอ้ย สิได้อาบน้ำให้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูนะ ตาย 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 โอ้ย สงสัยพ่อเพิ่นลอยออกไปตั้งแต่พ่อเพิ่นเข้ามาแท้ๆ โอ้ย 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 กลับมาว่ามันอยู่ครบ ประตูก็บ่ได้ล็อกเด้หน้าบ้านน่ะ สงสัยพ่อเพิ่นลืมล็อกบ้าน เอ้ย เงือดไหล นี่อีก นั่งคอหมออยู่นี่ เอ้ย พุ่นน่ะ พากันกินแล้วก็มานั่งวะนะ ปานผู้เฒ่าเด้พี่น้องเอ้ย คันเปรียบใส่ผู้เฒ่าบ้านเฮาก็สิอายุ 60 70 พุ้นเด้เนาะ เนี่ย นั่งท่าเนี่ย เขาเป็นแมวเนาะ 6 ขวบ 7 ขวบแล้วนะเนี่ย เนี่ย ดำเนี่ย ป้าดเจ้าแหบๆ อยู่ ตอนได้ไปเฮ็ด นั่นก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ขอพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่สภาพบ่ยังเลย ทั้งคู่เนี่ย ไปมานำกันเนี่ย ทั้งคู่เนี่ย เนี่ย มอมแมมมานำกันเลยเนี่ย เนี่ย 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 อ้ายกับน้องเนี่ย เนี่ย นั่น นั่น หางตีกันปั๊บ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  เนี่ย เห็นปะ เนี่ย นึกว่านอนบ่นอนเด้อพี่น้อง เนี่ย มอมแมมไปเบิดแล้วเก้อเอ้ย ตั้งถืกกัด เงือดหลายอะ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ สำหรับการติดตามก็ได้ ช่อง ป.รักแมว channel เด้อจ้ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อจ้าเด้อ กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็กดซับสไครบ์เด้อจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ